คือเพิ่งเคยมา SE-ED Book สาขาเซ็นทรัลบางนา แล้วคือว้าวมากจะบอกว่าโซนหนังสือเซลล์คือโคตรเยอะดีๆที่ตัดสินใจเดินเข้าเลยเพราะเห็นว่าสาขาเนี่ยคือใหญ่มากไม่คิดว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วจะมาเจอโซนแรร์ๆโซนลับๆแบบนี้แต่เซลล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอา แต่ คือมีตั้ง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยว่าเขาเอามาลดแบบหลายหมวดมากหนังสือการ์ตูนหนังสือคำศัพท์เนี่ยอย่างพวก
แล้วเรา พวกนั้น นี้
dictionary อะไรแบบเนี้ยคือลดแบบโอ้โห
เนี่ย
หรืออย่างโซนแบบราคาเดียวเลยตรงกองเนี้ยคือห้าสิบบาททุกเล่ม
อย่าง แต่ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าจะเป็นพวกคำศัพท์หนังสือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
feel แบบอ่านการ์ตูนไปด้วยได้คำศัพท์ไปด้วยคือเลือกเพลินเลือกไม่ถูกมากโซนนี้คือถ้าซื้อสี่เล่มก็หนึ่งร้อยก็ตกแค่เล่มละยี่สิบห้าบาทส่วนมากจะเป็นแบบพวกแบบฝึกหัดเลย
ด้วย อย่างโซน ส่วนมาก เออแล้วสิ่งที่ทำให้เดินเข้ามาเพราะเห็นว่าเขามีส่งชั้นเนี่ยแหละ
คือหนังสือมีให้เลือกเยอะแบบตาคือเราเพิ่งเคยเจอสาขาที่มันใหญ่ขนาดนี้โซนมังงะนี้บอกเลยว่าฉ่ำเป็นกันป้าเวลาไปร้านหนังสือแล้วหาที่นั่งอ่านสาขานี้คือมีที่ให้นั่งอ่านหนังสือเยอะมากเลือกมาดูมานั่งอ่านได้เลยอะเห็นว่ามีแบบโซนเซลล์เยอะอะคือเหมือนว่าสาขาเนี้ยเป็นแบบ
แตก อย่าง เออแล้ว คือแบบมา และที่เห็น
outlet ก็เลยจะมีหนังสือเซลล์มาเรื่อยๆ ใครหาหนังสือสักเล่มก็ลองมาดูกันได้